เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกมื้อสองมื้อก็สิเป็นพศใหม่กันแล้ว คลิปนี้ก็สิมาสรุปความเคลื่อนไหวของหมอลำในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการส่งท้ายเอาภาพรวมของหมอลำคณะต่างๆมาสรุปให้ฟังเป็น อี พี ที่สอง อี พี แรก ก็เว้าไปแล้ว อี พี นี้ก็สิเป็นหมอลำคณะเสียงวิหก นกพงศกรรอบปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นหลายสำหรับหมอลำคณะเสียงวิหกที่หนักที่สุดก็เป็นเรื่องการแสดงหน้าเวทีของนกพงศกรกับยุกิเพ็ญผกา ที่เป็นเรื่องปกติถ้าเป็น เอฟ ซี ของหมอลำคณะเสียงวิหกก็สิเห็นการกอดจูบหรือแสดงเป็นบทพระเอกนางเอกกันตลอดแต่ที่เกิดเหตุมีคนเอาคลิป ออกไปเผยแพร่จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถึงความเหมาะสมเพราะว่าน้องยุกิเพ็ญผกาอายุเพิ่ง สิบสี่ สิบห้า ปี เป็นการละเมิดต่อเยาวชนบ่ นกพงศกรก็ออกมาแก้ข่าวบอกว่าทุกอย่างเป็นการเซตกันขึ้นมาเป็นการแสดง และผู้ปกครองของ น้องยุกิเพ็ญผกาก็รับรู้ทุกอย่าง มีการ สร้างคอนเทนต์กันก่อนสิขึ้นเวทีแต่ถึงจังใดก็ตามแม้สิมีเรื่องดราม่าเรื่องนี้แต่กระแสของหมอลำเสียงวิหกก็บ่เคยตก ยิ่งมีงานหลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายคิวงานยาวเหยียดเป็นหมอลำที่มีดราม่าเกิดขึ้นแฮงที่สุด ช่วงเกือบไปปลาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับหมอลำคณะเสียงวิหกแต่เรื่องนี้ก็เคลียร์กันไปแล้ว มาเบิ่งว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอลำคณะเสียงวิหกสิมีหยังให้เฮาเบิดได้เบิ่งสร้างผลงาน อีหยังมาแสดงให้ผู้ชมหน้าเวทีได้รับชมกันและการประกาศยุบวงของหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์เมื่อกลางๆปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เพราะว่าเปิดผิดช่วงผิดเวลาเป็นหมอลำฟอร์มใหญ่ทีมงานหลาย บุคลากรหลายใส่ทุนเป็นสิบล้าน แต่ช่วงที่หมอลำขวัญใจแฟนๆก่อตั้งวงเป็นช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเฮ็ดให้บ่มีงานเมื่อบ่มีงานทุนก็เริ่มหมดไปเงินก็ร่อยหรอจนต้องกู้หนี้ยืมสินและที่สุดแล้วแมนจักรพันธ์ได้ประกาศยุบวงแต่หลังจากที่แมนจักรพันธ์ประกาศยุบวง มีศิลปินหมอลำระดมทุนกันซอยเหลือถึงสองงานงานแรก เจ ซี ระดมศิลปินจัดไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดซอยหมอลำขวัญใจแฟนๆงานนี้ก็ได้เงินไปล้านกว่าบาท และงานที่สอง ทีมงานระเบียบวาทศิลป์โดยพ่อเอได้จัดไลฟ์สดหาเงินซอยเหลือหมอลำขวัญใจแฟนๆงานนี้ก็ได้เงินมาล้านกว่าบาทจนที่สุดแล้ว แมนจักรพันธ์ได้กลับมาเฮ็ดวง อีกรอบหนึ่งชื่อเก่าหมอลำขวัญใจแฟนๆรักษาชื่อวงไว้แบรนด์ของวงไว้แต่เป็นหมอลำขนาดกลางเป็นเรื่องที่ตื่นตะลึงสำหรับ เอฟ ซี ของแมนจักรพันธ์แต่ก็ผ่านไปได้ยังรักษาชื่อวง และสร้างผลงานให้เฮาได้เบิ่งและยังมีวงหมอลำขวัญใจแฟนๆอยู่ก็มาเบิ่งว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอลำขวัญใจแฟนๆสิสร้างผลงานอีหยังให้มาเฮา ได้มาเบิ่งกันหมอลำที่ไปเรื่อยๆบ่หวือหวา แต่ด้วยมาตรฐานของวงที่เป็นวงเก่าแก่ปฐมบันเทิงศิลป์บ่เน้นโซเชียลบ่เน้นความหวือหวาไปเรียบๆง่ายๆแต่ผลงานด้านหน้าเวทีบ่ได้ด้อยไปกว่าวงอื่นเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นที่รักษา มาตรฐานของวงได้ดี บ่ว่าฉากแสงสีเสียง มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไปเรียบๆง่ายๆแต่คิวงานมีอย่างสม่ำเสมอแม้สิบ่ได้เน้นสื่อโซเชียลกระแสสื่อโซเชียลอยู่ระดับกลางๆแต่ด้วยมาตรฐานของวงก็ถือเป็นวงใหญ่วงหนึ่งที่ครองใจ เอฟ ซี หมอลำ กลุ่มของ ปฐมบันเทิงศิลป์ไปแสดงอยู่ไสก็มีแฟนเข้าไปชมกันอย่างหนาแน่นเป็นหมอลำไปอย่างเรียบๆง่ายๆบ่มีเรื่องดราม่าแต่ผลงาน บ่ได้ด้อยหน้าไปกว่าวงใดหมอลำอีกคณะหนึ่งคำผุนร่วมมิตรที่เป็นหมอลำขนาดกลางมีศิลปินคุณภาพอย่างบาทปฐมนันท์นิวมุกดาถ้าเรื่องเครื่องเสียงต้องยกให้คำผุนร่วมมิตรโดยมาตรฐานของวงลำเรื่องต่อกรเป็นหมอลำขนาดกลางราคาค่าจ้างก็แตะต้องได้วงนี้ก็บ่เน้นสร้างกระแส ในสื่อโซเชียลแต่โดยความเป็นวงที่มีมาโดนสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจึงเฮ็ดให้คำผุนร่วมมิตรยังคงอยู่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า และก็ยังสร้างผลงาน ให้เฮาได้เบิ่งต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเบิ่งว่าคำผุนร่วมมิตรสิมีอิหยังมาให้เฮาเบิ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกวงหนึ่งศิลปินผู้ไทยเป็นหมอลำสังวาสกาฬสินธุ์กาเต้นก่อนที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปินผู้ไทยฤดูกาลที่ผ่านมาศิลปินออกจากวงของศิลปินผู้ไทยกันหลายแต่ก็บ่เฮ็ดให้ภาพรวมหรือการสร้างผลงาน ด้อยลงไปแต่ก็คือกันกับวงคำผุนร่วมมิตรคือกันกับปฐมบันเทิงศิลป์บ่เน้นสร้างกระแสสื่อแต่ยังรักษามาตรฐานมีคิวงานกันบ่ขาด ในด้านศิลปินในด้านวงของศิลปินผู้ไทยและอีกวงหนึ่งที่ บ่เว้าถึงบ่ได้ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์หมอลำขนาดกลางที่มีบุตรจักรพันธ์เป็นหัวหน้าวงก็ไปแบบเรียบๆง่ายๆแต่บ่เคยสะดุดมีคิวงานบ่ขาดตอนนี้ก็มีเจซีไปขึ้นเวทีนำอยู่ตลอดจึงเฮ็ดให้วงซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์เป็นที่จับตามองพอสมควรถ้าว่าด้านกระแสสื่อ สื่อโซเชียลสื่อในสังคมออนไลน์ก็ยังบ่แห้งปานใดแต่ก็สามารถครองสถานะวงขนาดกลางให้อยู่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาสรุปข่าวหมอลำในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงใดเป็นจังใด มีความเคลื่อนไหวอิหยังเกิดขึ้นบ่ วงเหล่านี้ก็ยังครองความนิยมยืนระยะอยู่ได้และสร้างผลงานมาให้เฮาเบิ่งบ่ได้ขาดในช่วงที่วงการหมอลำมีคณะหมอลำบ่กี่วง สิบยี่สิบวงแค่นั้นก็ติดตามให้กำลังใจคณะหมอลำต่างๆบ่ว่าคณะน้อยคณะใหญ่คณะขนาดกลางในการคงความ เอกลักษณ์วัฒนธรรมคนอีสานในด้านการร้องการลำ ให้เฮาได้เบิ่งกันก็มาติดตามเบิ่ง ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงใดสิสร้างผลงานได้โดดเด่นครองใจชาวอีสานและสิมีประเด็นอิหยังสำคัญเกิดขึ้นบ่ก็ต้องติดตามกันในปีต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ